ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Gear Hub วันนี้ เราจะพาคุณมาพบกับการกลับมาของชื่อรุ่นในตำนานที่ถูกนำมาปรับโฉมใหม่ให้เข้ากับยุคสมัย 2025 Suzuki Sidekick Pickup ซึ่งไม่ได้มาแค่เพื่อเรียกกระแสความคิดถึงเท่านั้น แต่มันคือความพยายามอย่างแท้จริงของซูซูกิในการสร้างกระบะขนาดกระทัดรัดที่รวมความสามารถใช้งานในเมืองกับสมรรถนะลุยทางฝุ่นไว้ในคันเดียว และดูเหมือนว่าครั้งนี้พวกเขาทำได้อย่างน่าประทับใจจริง หาหะ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยเจ้าไซคิกใหม่มีความดุดันตั้งแต่แรกเห็นด้วยสัดส่วนทรงเหลี่ยมและเส้นสายแข็งแกร่งที่ได้แรงบันดาลใจจากรถลุยแบบคลาสสิกผสานเข้ากับรายละเอียดสมัยใหม่ที่ทำให้มันดูลงตัวทั้งในป่าหรือบนถนนในเมืองด้านหน้าเด่นด้วยกระจังหน้าทรงตั้งตรงลายตะข่ายพร้อมไฟหน้าเลดที่ออกแบบให้กลมกลืนกับตัวถังได้อย่างแนบเนียนมุมปะทะหน้าหลังที่สูงนั้นไม่ได้มีไว้แค่โชว์แต่บ่งบอกถึงศักยภาพในการลุยจริงๆด้านข้างโดดเด่นด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ล้อมรอบยางออฟโรดบนล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วเพิ่มความบึกบึนด้วยชะ ดูกันกระแทกและแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถส่วนช่วงล้อสั้นช่วยให้คล่องตัวแม้ในเส้นทางแคบๆด้านท้ายรถมาพร้อมกระบะท้ายสิงเสียเหี่ยมที่ใช้งานได้จริงไฟท้ายเลดและฝากระบะดีไซน์สะอาดเรียบง่ายเสริมความสมดุลของภาพลักษณ์ที่พร้อมลุยและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ในเรื่องของสมรรถนะทางซูซูกิให้ทางเลือกเครื่องยนต์ 2 แบบเริ่มจากรุ่นพื้นฐานที่มาพร้อมเครื่องยนต์ 4 สูบ 2.0 ลิตร แบบไร้ระบายอากาศให้กำลังประมาณ 162 แรงม้าและแรงบิด 150 ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเลือกเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ก็ได้สำหรับคนที่ต้องการพลังเพิ่มรุ่นสูงกว่ามาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบ 1.5 ลิตร ที่ให้กำลัง 190 แรงม้าและแรงบิด 210 ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด และมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Grip Pro ของซูซูกิแบบมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือปีน เขาไซคิก็สามารถรับมือได้อย่างมั่นใจระบบกันสะเทือนปรับจูนมาอย่างดีให้ความนุ่มนวลพอสำหรับการลุยแต่ก็ยังแน่นหนึบเวลาขับบนถนนเรียบการควบคุมพวงมาลัยตอบสนองได้ดีมอบความมั่นใจทั้งทางตรงและทางโค้ง ในด้านอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันรุ่นพื้นฐานทำได้ประมาณ 28 ไมล์ต่อแกลลอนขณะที่รุ่นเทอร์โบอยู่ที่ราว 24 ไมล์ต่อแกลลอนซึ่งถือว่าทำได้ดีทีเดียวเมื่อเทียบกับสมรรถนะและด้วยน้ำหนักตัวที่เบาและการปรับจูนเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพรุ่นเทอร์โบยังสามารถลากจูงได้ถึง 3,000 ปอนด์ช่วยเพิ่มความอเนกประสงค์สำหรับการใช้งานจริงเมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะพบกับการออกแบบที่เน้นความเรียบง่ายแต่ดูดีเหนือความคาดหมายสำหรับรถกระบะไซส์นี้ซูซูกิเลือกใช้แดชบอร์ดแนวนอนที่ช่วยให้ห้องโดยสารดูกว้างขึ้นจุดเด่นคือหน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบนำทางในตัวหน้าจอตอบสนองไว interface ใช้งานง่ายไม่ต้องเสียเวลาหาเมนูให้วุ่นวายใต้จอมีปุ่มและลูกบิดสำหรับควบคุมระบบปรับอากาศและเสียงทำให้ผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนนมากเกินไป วัสดุที่ใช้ภายในแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของซูซูกิที่จะยกระดับคุณภาพรุ่นท็อปจะได้วัสดุสัมผัสนุ่มเย็บตะเข็บแบบตัดสีและเบาะหนังแบบเลือกได้ส่วนรุ่นเริ่มต้นก็ยังถือว่าแข็งแรงทนทานเหมาะกับการใช้งานนอนหนักเบาะคู่หน้ารองรับดีมี support ด้านข้างและหลังที่ช่วยให้ขับทางไกลได้สบายขึ้นเบาะหลังแม้จะไม่กะว้างมากแต่ก็พอรองรับผู้โดยสารผู้ใหญ่ได้2คนหรือเด็ก3คนและสามารถพับราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของในห้องโดยสาร พื้นที่เก็บของในรถถือว่าออกแบบมาฉลาดทั้งช่องใส่ของประตูขนาดใหญ่คอนโซลกลางลึกและช่องลับใต้เบาะหลังสำหรับเก็บเครื่องมือหรืออุปกรณ์ขนาดเล็กกระบะหลังก็มีจุดยึดสัมภาระหลายตำแหน่งและยังสามารถติดตั้งปลั๊กไฟ 110 โวลต์จากโรงงานได้อีกด้วยระบบบความปลอดภัยและช่วยเหลือผู้ขับก็ไม่ถูกละเลยไซคิกมาพร้อมระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันและระบบเตือนมุมอับสายตาในรุ่นสูงๆกล้องมองหลังให้มาเป็นมาตรฐานขณะที่ระบบกล้องรอบคันก็มีให้เลือกสำหรับคนที่ต้องการความมั่นใจ จะยามจอดหรือขับในเส้นทางแคบ ในเรื่องของราคาซูซูกิวางตำแหน่งได้อย่างคุ้มค่ารุ่นพื้นฐานเริ่มต้นที่ประมาณ 850,000 บาทรุ่นกลางพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบและระบบขับ 4 อยู่ที่ราว 1 ล้านบาท ส่วนรุ่นท็อปที่จัดเต็มทั้งเบาะหนังระบบความปลอดภัยขั้นสูงและเครื่องเสียงพรีเมียมราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1.15 ล้านบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้แล้วถือว่าเป็นหนึ่งในกระบะขนาดเล็กที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดตอนนี้ โดยรวมแล้ว 2025 Suzuki Sidekick Pickup ไม่ใช่แค่การคืนชีพชื่อในตำนานแต่คือการกลับมาพร้อมความพร้อมลุยในทุกมิติมันคือรถกระบะที่ออกแบบอย่างชาญฉลาดพร้อมทั้งฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้อย่างครบครันทั้งดีไซน์ที่ดุดันเครื่องยนต์ให้เลือกหลายแบบห้องโดยสารที่ทันสมัยและราคาที่เข้าถึงได้ไม่ว่าคุณจะเป็นนักผจญภัยในวันหยุดหรือแค่ต้องการรถใช้งานในเมืองงอที่มี character เจ้าไซคิกคันนี้คือคำตอบขอบคุณที่รับชม Auto Gear Hub อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆก่อนใคร